หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
หายไปในพริบตา ไม่มีคำบรรยาย เบิ่งพี่น้อง ท่วม เหตุพายุถล่มเมื่อคืนพี่น้องโอ้ย ซ้ำรอยอีกแล้ว เกิดความสิว่าโอ สายไฟขาดครับเมื่อคืน เบิ่งพี่น้อง ต้นกล้วยเขาบด สร้างมากับมือไปกับลม คือสิได้ตัวนี้ลงครับ สองแผงนี่บ่ไปนำครับ นอกนั้นไปเบิดครับ แผงหลังแผงข้างซ้าย พังเยอะเหมือนกันครับพังเยอะเหมือนกัน
มันต้องตัวนี้มันต้องเลือกมาจากตรงนี้ เวลามันทับ
เอาเดินเชือกดึงเอาก็ได้
อืม
ไปรับไปลูก เดี๋ยวเชือกดึงเอา ได้ละ ผู้ใดมาซอยลือ เฮาอุตส่าห์ตั้งเขาขึ้นมาลือของเฮาถิ่ม
ล่มครับล่ม
เตี้ย ฮะ พี่ชิน ตามไหม เราเป็นคนตั้งแล้วทำไมเขามาลื้อของเราทิ้งไง โอ้ใจร้ายเกิน
ล่มซอยลือแบบห่างๆ
เตี้ย เรื่องพี่น้อง กุญแจเบอร์สิบเจ็ดอยู่ กับพี่อุ้มบ่ เอามาบ่ ครับ
มีผมตัวหนึ่งครับ เอามาตัวหนึ่ง
เนี่ย รอบนี้พังเยอะครับ สร้างมาสี่คน แต่คุณมาทำลายของผม ใจร้ายมาก ใจร้ายมากเลย จะบอกความใด เทวดาฟ้าดินเอ้ย มันล่มไปทางหลังครับ มีต้นกฐินนรงค์ หรือต้นหนึ่งกับต้นกระเฉด นอกนั้นเป็นกำ เป็นรั้ว ฝั่งพุ่นก็เป็นสวน ของร้านอาหารครับ บ่มีบ้านคน ก็ จริงๆแล้วคืนก่อนก็หนักเหมือนกันครับแต่บ่เป็นหยังแต่เมื่อคืนก็แบบบึดเดียวครับ เสียงแบบวู จังใดขอกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ทุกช่องทาง วิธีลมแล้วเมื่อคืนก็ พอพญายไหลสดฝนก็ยังตกลิ้นไปอีกครับ บัดนี้ไฟมันดับครับสายไฟมันขาดครับ มันก็มืด ครับ อันตรายพอประมาณ ครับ เดี๋ยวเช็คความเสียหายอีก หลายเติบอยู่ครับ เบิ่งแต่น้ำทั้งนาครับ จริงๆแล้วกะว่า ไลฟ์สดแล้วก็สิเอาลงสัก ชั้นสี่จั่งซี้ไหมครับ อันนี้ก็โอ้ ก่อนสิประดับ อย่างอื่นไปก่อนซ้ำ เทวดา โอ้ สปอนเซอร์ใหญ่ ยัง ฟังเด้
นี่ครับ
อภินันทนาการจาก
จากเขียวอัก
โอ้ยเยี่ยม
อู้
ของแท้
ครับ
แต่อย่านอนโกนหลายเด้อ
ครับ โอ้ผู้ใดพานอนบกวน
<laughs> พอนอนบ่หลับ เมื่อคืนนี้ไปนอนน้ำไฟดับมันมา โอ้ยว่ามันรถไอ้ตกเหว
เสียงกบห้อง
เอ้ย ข้าก็กบตัวเอาคือบ่ยื่นให้เขาลูกเขาอยู่ทั้งพุ่นไหม ยื่นให้ที่ละถามเพิ่นเพิ่นเอาหยัง
นี่บิดปะเนี่ยโอ้ อันนี้คือว่าแค่ไหนปะ
เบิ่งดิลูก
อ๋อสปอนเซอร์ โอ้ยผมขออีกร้อยนึงอ่ะ
พี่ชิน ดึงปอกมันปอกมันออกได้บ่นั่น
ไปฮะ มันเชื่อม
ได้อยู่ดอก
หรือมันยังพวก แตก
อันนั้น ตั้งกันอีกว่าครับมื้อนี้
ว้าวมีแต่สิพาลือลงเด้อ ตัดหญ้าก่อน
ตั้งกันอีกไหมครับ
บัดนี้บัดนี้ถ้ามันเก่ามันบ่หักนี่มันขาดเลย
ห่วยซื้อมาให้เขาคือกินเองบัดนี้โอ้ มันครบคนบ่ล่ะทั้งพุ่นน่ะ
ทั้งคุณให้แล้ว
ทั้งพุ่นเด้อ เย้ โอ้ย
นี่เรามาที่รุ่นกันเลยบ่ได้นับใส่
แซ่บ โอ้ยพ่อก็กินกาแฟแล้วบ่ยาก ของหวานบ่ปานใดตัว
มาตรงของเข้า
ข้าวก็บ่มัก
มาช่วยจูเดี๋ยวช่วยจูของเข้า
หวานก็บ่มัก สองชิ้นนอกนั้นสิออกกินเบิด เอาระวังเหยียบด้วยลูกขึ้นยนต์ใส่ถุงไปเป็นหยัง สิตัดต้นเหนียวเลยนี่
โอ้เพลงไหนว่าแต่เกียบมันเป็นพิษโดนพิษนี่ เบิดปัญญาเลย
เมียงเอาถุงมาเก็บอันนี้เนี่ยกระสอบปุ๋ยเฮาเหลือบ่อยู่ในครัวไปเอาไปกระสอบน้ำแข็งไหม จันเนี่ย มันสิไปกับหญ้า อยู่ในครัวไหมกระสอบน้ำแข็งไหม โอ้ยพี่น้องมากำลังใจครับ เนี่ยเนี่ย ข้อต่อข้อต่อ
ไปเลยไปเลย
เอาฝากติดตาม
ดึงให้มันหักเลยวะ แกงเอาดอดิ